แห้งเลยแห้งตาย
ตายแห้งตายผมไม่ได้แมกมาตัวนี้มาช่วย ชีวิตกัน ตายทั้งคนทั้งทุเรียน <laughs> ก่อนมันตายหมดแล้วนี่ตะกจันใบหงิกใบงอวู
ลงหมดเลยเหรอเมื่อก่อนเนี่ยนะ
หมดเลยหมดสวนเลยใช่แมกมานะครับประหยัดครับประหยัด ขวดใหญ่นึงก็ขีดได้จนลืมอะครับประหยัดของท้องตลาดผมก็ใช่จังครับมันไม่อยู่เนี่ยเนี่ยดูดูเนี่ย ดูเนี่ยของผมเกลี้ยงหมดแล้วครับนี่ดูดูดูใบนะโอ้ไม่ใช่คุยนะเพราะผมไม่ได้ใช้จริงผมจะไม่พูดนะครับมูเนี่ย มันเยิ่ม
แต่ก่อนหลังใบนี้เป็นยังไงฮะ
โอ้มีแต่เพี้ยจับมีติดมือเพี้ยก็จันเพี้ยไฟ
เจอเพลี้ยอะไรบ้างฮะ
ไรแดงหนอนม้วนใบโอ้ลงจนผมแทบนั่งร้องไห้เนี่ยผมมาเจอแมกมาเนี่ยสุดยอดนี่ผมมาก็เห็นคามือเลยเนี่ย
โอ้
ก่อนตายหาหมดเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม
โอ้กิ่งเก่า
เนี่ยกิ่งเก่ามันนี่กิ่งฟื้น กิ่งมูนี่ฟื้นหมดแล้วเห็นไหมเนี่ย ก่อนมันตายหมดแล้วนี่ทุเรียนมูนี่มันจะอยู่ไร
โอ้
หนอนเพลี้ยไฟไรแดงเนี่ยกินมัน
โอ้ครับ
เห็นไหมดูมันฟื้นมาเนี่ยเห็นไหมเนี่ยตอนนี้เดี๋ยวจะหาว่าผมคุยดู ดูใบ ดูใบ ใครจะหาว่าไอ้ตะประกอบคีโมไม่ใช่ เรื่องจริงทุกอย่างประการ ดูใบ นี่หลังใบดูหน้าใบดูครับนี่กินใบดูเลยไม่มีไม่มีไม่มีเพี้ยเอ่อไก่แจ้เลยต้น
แต่ก่อนหลังใบเป็นยังไงบ้างครับ
โอ้ขาวโพงเลยครับขาวโพงนี่ในหลังใบนี่
ครับ
ขาวเป็นเพี้ยเพี้ยแป้งผสมกับไอ้เพี้ยเอ่อ อ่าเขาเรียกว่าเพี้ยไก่แจ้เพี้ยไก่แจ้เพี้ย
เพลี้ยไก่แจ้
ตะกจันใบหงิกใบงอวู
ลงหมดเลยเหรอเมื่อก่อนเนี่ยนะ
หมดเลยหมดสวนเลย
แล้วเมื่อก่อนเอายาฆ่าแมลงตามท้องตลาดมาฉีด
ไม่อยู่ไม่อยู่ครับไม่อยู่ผมใช่จังเลยผม ผมใช่จะว่าจะใช่ห้าสิบซีซีเลยผมใส่ถังนึงอ่ะร้อยห้าสิบซีซียังไม่อยู่เลย
ไม่อยู่เลยเหรอ
ไม่อยู่ถังผมน่ะที่ผมขีดอยู่นะ
ใช้ถังกี่ลิตรครับ
มันเป็นถังสามร้อยลิตร
สามร้อยลิตร
ครับ
ครับสามร้อยลิตร
ฉีดไม่อยู่เลย
อันนี้สามร้อยลิตรผมใส่เจ็ดสิบห้าซีซีเฉพาะแมกมาเนี่ยสามร้อยลิตรผมใส่เจ็ดสิบห้าซีซีถือว่าสองร้อยลิตรนี่มันใส่ห้าสิบซีซีครับ
ครับ ใช่ใช่ครับ
ผมก็เลยบวกไปอีกร้อยลิตรก็เท่ากับยี่สิบห้าซีซีใส่ไปเจ็ดสิบห้าซีซี
ใช่ใช่ใช่เออ
ถ้าผสมกับแมกมาปั๊บแมกมาเนี่ยให้ตามอัตราเลยสองร้อยลิตรต่อห้าสิบซีซี
ครับ
แล้วไอ้ตัวท้องตลาดเนี่ยถ้าเราเอามาปั๊บเราก็เคยใส่สักร้อยซีซีก็ให้มันเหลือสักประมาณสักหกสิบซีซี
ก็เอาอยู่
อยู่อยู่อยู่ครับอยู่เลยผมถ้าผมไม่ใช่เนี่ยผมผมไม่กล้าพูดตรง
ลดทั้งยา
ครับลดทั้งยาลดทั้งตังจริงๆผมผมทำปลูกทุเรียนมานี่แต่เฉพาะต้นนี่สี่ห้าปี
แต่ก่อนนี่เพลี้ยมันเต็มใบเลยใช่ไหม
โอ้โหเต็มใบเลย เนี่ยจับพริกอย่างกันนี่เพียไอ้
อืม
ไก่แจ้เนี่ยวิ่งให้ขาวเถือกหมด
โอ้ครับ
ไอ้พวกไรแดงนี่รูปยังนี่ตายติดมือออกมายัง
ครับ
เดี๋ยวนี้ไม่มีอะ
ไม่มีเลย
ไม่มีไม่มี ไม่มีใบเกลี้ยงนงเลยดู
ครับที่ใช้แมกมากับปุ๋ยน้ำลาวาชุดนี้
ถูกต้อง
ผสมกับยาฆ่าแมลง
ใช่
ครับผมใช้แค่สามตัวผลลัพธ์ที่ได้เพลี้ยแมลงเต็มสวนตอนนี้เพลี้ยแมลงไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วไม่มีแล้วไม่มีแม้กระทั่งหนอน
หนอนก็ไม่มี
หนอนม้วนบงม้วนใบนี่เมื่อก่อนหนูเต็ม
ครับ
เนี่ยดูเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ว
ครับอืม
ถ้าถ้ามีหนอนม้วนใบเนี่ยมันจะพอ พอใบม้วนออกมาปั๊บเนี่ยมันจะเป็นใยนะ
ครับ
เป็นใยขาวๆ
โอ้ครับ
เป็นใยขาวๆหุ้มตัวหนอนอยู่นะ
โอ้
มาเป็นใยขาวๆเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วดู
ทุก
ทุกกิ่ง
หาหาทุกใบทุกกิ่งเนี่ยไม่มีเลยฮะ
ดูเลยมาดูเลยเนี่ยมาดูสวนผมเลยเนี่ยสวนผมตั้งอยู่ตรงบนละเริงเนี่ย
ครับ
เนี่ยอำเภอวังน้ำเขียวนครราชสีมาเขตปากช่องหรือว่าเขต ไหนเนี่ยมาดูเลย
โอ้เพราะใช้แมกมาตัวตัวนี้ผสมกับยาฆ่าแมล่ง
ใช ใช่
และไอตัวลาวาคือใส่ไปในถังเดียวกันได้เลย
ใส่ในถังเดียวกันได้เลยผสมกันเลยบวกกันเลยใช่
ครับ ผสมกันเลย โอเคเลย
ใส่ผสมกันเลย
ยอดเยี่ยมมากๆเลยครับผม
โอ้สุดยอดสุดยอดเนี่ยสุดยอดมากเลย
วันครับวันนี้ต้องขอบคุณพี่ประกอบมากๆครับที่ให้ทางเรามาชมสวน
ครับผม
เป็นสวนที่ตอนนี้สวยงามมากครับผม
ครับสวยสวยครับ
วันนี้ต้องขอบคุณ